ก็เอาจากเมื่อวานนี้ครับที่เราประมาณการไว้ ว่าเต็มที่ประมาณสักสามหมื่นครับเมื่อวานครับโดย เป็นมวลชนในกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าในพื้นที่ที่รับรองได้เนี่ยนะครับ เต็มที่ประมาณไม่เกิน สองหมื่นครับเต็มที่ในพื้นที่ที่สามเสนนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูดูไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็ดูความเรียบร้อยของพี่น้องที่มานะครับด้านของจราจรนะครับแล้วก็ไม่มีเหตุแทรกซ้อนอื่นที่ทำให้สถานการณ์จบลงไปครับได้มีมาตรการที่ คุมเรื่องอาวุธนะครับก็มีการตั้ง จุดตรวจเพื่อให้ ดูแลผู้ที่ชุมนุมเรื่องของอาวุธนะครับ ครับมีครับ พบพบมากในพื้นที่ของบางสะพานที่มีการชุมนุมครับมีการนำอาวุธเข้าไปชุมนุมเป็นปืนขนาดจุดเก้าจุดสองสองนะครับ แล้วก็ระเบิดปิงปองหลายลูกนะฮะนะครับ และขวานนะก็เป็นพบที่ในที่ของบางสะพานน้อยครับละเมิดนะครับปิดถนน แล้วก็กฎหมายนี่ก็เราต้องใช้กฎหมายนะครับการสอบสวนหลักฐาน แล้วก็ออกหมายจับต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่เราเรียนว่าถ้าอะไรก็ตามที่ละเมิดเนี่ยเราก็จะใช้กฎหมายนะครับแต่ว่าถ้า ชุมนุมด้วยความสงบเนี่ยก็โอเคเราดึงแรงนี้ไป นะครับนี่เป็นหลักการอยู่นะครับ
วันนี้ผู้ชุมนุมที่สามเสนจะมีการเคลื่อนไหวหรือว่าดาวกระจายไหมครับ
ณเวลานี้ผมว่าณวันนี้คงคงยังไม่มีแต่ว่าในแผนเนี่ยจะพบว่า ลักษณะดาวกระจายครับ
ที่ชุมพร ในต้องใช้ทางเบี่ยง นะครับต้องมีการปิดถนนที่บริเวณกิโลเมตร สี่ร้อยสิบห้า ต่างๆที่บริเวณบางสะพานน้อย อันนี้ปรากฏว่าเส้นทางสำรองเริ่มมีปัญหาแล้ว การยกระดับชุมนุมการชุมนุมนั้นทำได้หลายกรณีหรือไม่ก็ต้องทำได้หลายกรณี ทั้งการเพิ่มจำนวนคน การเพิ่มดาวกระจายจุดไปอย่างต่างจังหวัดมากขึ้น เรื่องอะไรก็ จากการตรวจสอบเมื่อคืนร้านค้าบริเวณโดยรอบของเราครับ สุราเบียร์ต่างๆยังมีการจำหน่ายตามปกติในพื้นที่ชุมนุม อันนี้ก็ได้ช่วยกันดูเรื่องของอาวุธดูเรื่องของคนเมาต่างๆถ้าพบปะก็ต้องรีบออกพื้นที่โดยเร็วที่สุดเพื่อป้องกันกรณีที่น้องถามเมื่อกี้